ลุงมาลุงมา เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ลุงเข้าไปแล้วเนาะ
กินข้าวไหมกัปตันวันนี้นะ
ไม่ได้กินข้าวแล้วกัปตัน
ไม่ได้กินข้าวแล้ว
ก็เหมือนแม่ดานั่นแหละแม่ดาก็ไปก็เหลือแต่ลายถ้วย
ลุงกลับมาแล้วนะทุกคนลุงกลับมาแล้วนะมีอะไรให้เราช่วยขนบ้างเนาะ
มีไหม
มีอะไรบ้างเนาะ
มีไหมแม่
ช่วยไหมป้าโอ้มีบล็อกมีบล็อกมีบล็อกบล็อก
มีบล็อกบอก
บล็อก
มีบล็อกมีบล็อก ช่วยกันช่วยกันนะเราก็ร่วมกันค้นอิฐบล็อกเนาะ
ใบนั้นดูนั่นด้วย
คนลงเลยบอลลุงอ๋อลุงบอกเอาไว้นี้ก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนยังไม่ขน
เอาไว้ก่อนเนาะมาเหนื่อยๆก็เอาไว้ก่อน อืมเหลื่อมจริงๆนะคะล่าสุดนะคะ
ตก
ลุงป้า
วันนี้วิ่งทั้งวันวันนี้วิ่งทั้งวัน
ใส่ได้ก็แบบไม่ลอง แต่เก่าใส่ได้ก็ใส่เลยแหละ
บ่ได้บ่ได้ทำสบาย
ฮะ
บ่ได้ทำสบายบ่ได้ก่อก่อ
นี่ดิยึดนี่ก่อ
ก่อทำสบายแล้วบ่ได้ก่อ
โอ้เขาก่อให้ขึ้นแล้วก็เอาแนบออกไปเลยดิ
รถมายัง
สังกะสีมาเลยเด้อลุง
เอาลงไว้ข้าง
ลงไว้ข้างๆดิ
ตาม ตามไปโลด
สวัสดีค่ะตามตามตามไปดูโครงการนะคะ ว่าโครงการเพิ่นจะทำยังไงเนาะ
เดี๋ยวเราจะทำการ
จะไป
ลุยเลยฮะ
เตรียมเครื่องมือแล้วนะคะเราจะไป
เราทำสังกะสีข้างบนนู่น
อ่านี่นะคะ
ข้างๆนั่นน่ะ
หัวสว่างเลย
เราคงทำอะไรไม่เป็นแล้วก็ให้ใจ
สังกะสีที่บังไม่ให้น้ำมันไหลออกทางฝั่งนู้นนะ
เขาจะทำทำนี่ลอยฟ้า
เอาแล้วน้องเมย์โดนแล้ว
ไม่มีเสาเลย
มึงเอาคนของกันนี่มาคนเนี่ยกินอย่างเดียว โอ้ย
อย่าลืมกดไลค์นะครับสนุกสนานกันนะบรรยากาศยามบ่ายแก่ๆนะ
ของมานำเด้อ
บ่ได้จ้อยตรงไหนล่ะ
ป้าไม่เท่าไหร่นะ
ช่างพงเดี๋ยวสั่ง
วันนี้วิ่งทั้งวันเนาะ
ช่างพงช่างพง
ช่างพง
นี่รู้นี่ป้าเพิ่งกลับมาถึงบ้าน
รู้บ่
มีแล้วมีแล้ว
ไป standby รออยู่ข้างหลังบ้านเด้อ
นี่นะคะ
คงจะใกล้ๆปีใหม่แต่ว่าก็คือสะสมแล้วเรามันจะทำแบบเป็นเซตหรือว่าเป็นเป็นไหนชิ้นๆเอาหรือเป็นเซตประมาณนี้นะ
ขอบคุณสิท่านนะคะ
ใกล้ๆแหละสงกรานต์โควิดกำลังเยอะเดี๋ยวกลัวไม่มีกลัวไม่พอเลยก็จะพาเข้าไปเอาด้วย จะได้เป็นเพื่อนหน้า คนเงียบ เขาบอกว่าเราจะไป
พี่น้อง
เขาไปหาเชื้อ
เงียบเลยฮะ
พ่อคือพ่อจะเป็น
โอ้ตามมาแล้ว
นะ เสื้อถุงมือเสื้อไปแข่งรถด้วย เราจะไปแว้น เราจะไปแว้น
เอามาใส่ทางไหนอีกนี่นั่น
เดี๋ยวรออยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
เดี๋ยวจะไป standby รออยู่ด้านหลังบ้านนะคะ ตอนนี้เราจะไปทำงาน
แบตเตอรี่ อะไรของบ้านไม่รู้เดี๋ยวสังกะสีกำลังตามมา
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ลงแล้วครับ
มาแล้วครับ
อยู่หลังบ้าน
โอ้ป้าแม่จอดชื่ออะไรนุ่มไหโอ่ง
ไวมากจน ใครบางคนทำคลิปด่วนที่สุดไปแล้ว
ได้กินข้าวหรือยังเนี่ย
กินข้าวได้สามค
จริงๆเขาเขาลืม
ำทิ้งข้าวไว้นี่นะกินข้าวได้สามค
ไม่งั้นคงทั้งคงลือรอแล้วแหละ แต่ทีนี้พอมาถึงเขาบอกว่าเออสังกะสี ของเขาลืมเลยตัดแล้วก็ คือมันรั่วตอนที่มันไม่รั่วหรอกคือมันมัน น้ำมันลงมาตอนที่หลังคามันจุดต่อต่อกันอ่ะ มันต้องทำไปแล้วกันสาดกันนะหลบหลบอะไรเขาเรียกอ่ะไม่ให้ฝนมันสาดมันรั่วข้างล่างลุงก็เลยเปลี่ยนออกเลยเพราะเราจะเสียค่าห้องนั้นด้วยก็เลยเปลี่ยนออกทีเดียว
เออยังดีเลยแต่ดีว่า เอาไปดีสุดแล้วในร้านเอา
มันไม่มีใครแวะเลย
เอาแบตเอามาเสียบ
ก๋วยเตี๋ยวบ้านเราอยู่
ไอ้แบบไล่สายเพิ่ม ไล่สายสามารถ
เขาซื้ออะไร
ไล่สายแล้วกำลังไป
เตรียมตัวเปลี่ยนราคาใหม่
สว่างไป
เจ๊เกี้ยว เจ๊เกี้ยว
ลองดู หลุดแล้วกว่าบาท
เงี้ยวเงี้ยวอะไรอันนี้
เอาแบบนั้นแหละไปหอดร้านแล้วกันเหมือนพ่อมาต้อยแม่แม่คอยอยากได้อันนี้ไหน
คอยนั่งให้คลิปเลย
ใส่ใส่
โอ้โหโอ้โห
อ่านะครับตอนนี้ลุงพลไปกินข้าว
พวกของเดียวเลยแห้ว
ใส่ใส่หอดนี่บ่
มาซิ่วหน่อยไหลลงทอง ใส่ตักใส่ไหวเนาะ
ยงมือ
แล้วก็เป็นบริษัทเดียวกันทำที่ต่างกับโอ้
หลุดแล้ว
พี่กับน้อง
ตรงนี้มันมันทนงานตรงนี้กับตันนะ
เออ
ตรงนี้รูดแล้ว
ที่ต่างเป็นแบรนด์ดังกว่า
ไม่ได้
ดูไปเรื่อยๆนะคะ
ตัดออกไม่ได้เอา
เอาเสียงไม่เสียง นี่ให้มันตัดประมาณ
โอ้ยแบบนั้นยิง
รถใครอ่ะ รถใครอ่ะ
ไอ้ฮอนหวย
อ๋อ ไม่เห็น รถท้ายแปลกๆอ่ะ
ลุงเนี่ยยิงแรงดีไม่ต้องกลัว
คุณกำลังใจครับเพราะว่าตัวรถลุง เอาแบบขนาดกลางแบบ
ใครค่ารถผมนะ
นะ อันนี้ระวังยิง อันนี้ยาก อันนี้ก็ต้องถอดออกแล้ว
แต่ประดาเป็นกำลังใจให้จากคุณวันนาขอบคุณครับคุณปนัดดาคุณพรนะครับหกร้อยสิบสี่
ไปแล้วนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามา
เข้าข้างในแล้ว
เป็นกำลังใจให้กับ
เข้าไป
เยี่ยมเลยเป็นไอติม
บัว
เปลี่ยนตากัน
อยู่นี่ละ
ก็ลุงเข้าบ้านแล้ว
ปากกาเลยไปดิ
ประมาณ
ห้าลูกเคย
อืม
แม่ เรียกแต่พี่เตี้ยน้องแม่เฒ่าบ่เรียก
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ค่ะล่าสุดค่ะตอนนี้นะคะเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาครบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ลุงก็จะต่อเติมอีกนะคะ ให้เท่ากันเนาะ
พี่แดง
สังกะสีก็จะให้เท่าเท่ากันเลยเนาะ
พี่แดง
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
หวยเป็นยังไง